สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่เด็ดชาแนลได้ 3 ตัวตรงๆน้องเพชรและคุณไกรสร ทำบุญครบรอบวันคล้ายวันเกิดของคุณพุ่มพวงดวงจันทร์เมื่อวันที่ 4 สิงหาคมที่ผ่านมาครับท่านผู้ชมครับคุณไกรสรกับน้องเพชรก็ได้ไปทำบุญครบรอบวันคล้ายวันเกิดของคุณพุ่มพวงดวงจันทร์หรือว่ารำพึงจิตหานะครับเมื่อวันที่ 4 สิงหาคม 2563 ที่ผ่านมานะครับสำหรับเลขที่เกี่ยวกับคุณพุ่มพวงดวงจันทร์ในครั้งนี้นะครับคุณพุ่มพวงดวงจันทร์ก็ให้โชคให้ชัยกันมาแล้วนะครับเหตุการณ์สำคัญสำคัญครับท่านผู้ชมครับรถที่นำไปทำบุญนะครับหมายเลขทะเบียน 9678 นะครับวันที่ 4 สิงหาคม 2563 คุณพุ่มพวงก็จะมีอายุได้ 59 ปีพอดีนะครับเพราะว่าคุณพุ่มพวงดวงจันทร์ เกิดวันที่ 4 สิงหาคม 2504 ครับแล้วก็เสียชีวิตเมื่อวันที่ 13 มิถุนายน 2535 ก็เสียชีวิตไปแล้ว 28 ปีแล้วครับท่านผู้ชมครับนี่ครับเลขเกี่ยวกับคุณพุ่มพวงดวงจันทร์นะครับแล้วคุณไกรสรก็ได้ล้วงไหเสี่ยงโชคนะครับได้เลขมาครับ484ครับตัวนี้แหละครับที่คุณไกรสรล้วงไห เสี่ยงโชคมานะครับ484ครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวแอดจะเขียนเลขที่เกี่ยวกับคุณพุ่มพวงดวงจันทร์ลงให้ครบเลยนะครับลงให้ครบเลยนะครับก็ ทะเบียนรถนะครับ ทะเบียนรถที่เอาไปนะครับทะเบียนรถ ได้แก่ 9678 ครับ แล้วก็อายุครบ 59 ปีนะครับวันนี้นะครับ 59 ปี วันที่ 4 นะครับ 4 สิงหาคม 2563 นะครับเลขที่คุณไกรสรล้วงไหเสียงโชคได้นะครับ 484 คุณพุ่มพวงดวงจันทร์ก็จากเราไป 28 ปีแล้วนะครับท่านผู้ชมครับนี่ครับครบรอบ 28 ปี ก็เป็นแนวทางนะครับคุณพุ่มพวงดวงจันทร์ก็มักจะให้โชคให้ชัยกับแฟนเพลงกันนะครับเหตุการณ์สำคัญสำคัญอย่างนี้ครับใช้เป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับแอดก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมท่านี้แอดก็ขออำนวยอวยพรให้ท่านผู้ชมท่านจงโชคดีมีชัยไปกับเลขเกี่ยวกับคุณพุ่มพวงดวงจันทร์แล้วก็คุณไกรสร ได้ล้วงไห484 ตรงนี้นะครับโชคดีมีชัยทุกๆท่านครับรักทุกท่านครับขอบคุณครับ